คุณรู้ไหมคะ การฟิตหุ่นและลดไขมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการอดอาหารหรือออกกำลังกายหนัก แต่ขึ้นอยู่กับยีนที่ควบคุมระบบเผาผลาญไขมันในร่างกายของเรา เมื่อยีนเผาผลาญทำงานช้าลง ร่างกายจะสะสมไขมันง่าย เหนื่อยง่าย และน้ำหนักขึ้นโดยไม่รู้ตัว TRME คือโปรแกรมที่ช่วยรีเซ็ตยีนเผาผลาญของคุณ โดยสูตรเฉพาะที่ช่วยกระตุ้นและฟื้นฟูระบบเผาผลาญ ลดการสะสมไขมัน ควบคุมความหิว ลดความอยากอาหาร พร้อมฟื้นฟูและสร้างมวลกล้ามเนื้อที่ดี ผสานกับแผนโภชนาการ 3-3-3-3 กินครบ ไม่อด ไม่ต้องออกกำลังกายหนัก แค่ปรับสมดุลให้ร่างกายกลับมาใช้พลังงานได้อย่างฉลาด เริ่มเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่วันนี้ ageLOC TRME โปรแกรมลดไขมันระดับยีน เผาผลาญฉลาด ใช้ชีวิตแข็งแรงในแบบคุณ นึกถึงนูสกิน คิดถึงปิ่นนะคะ